สบายดีสบายดีท่านผู้ชมสบายดีพ่อย่าแม่ย่าแล้วก็สบายดีป้าลุงหมดสุขุสุคนเด้อสบายดีหมู่เพื่อนทุกคนเนาะที่กำลังเข้ามารับชมช่องสาวลาวสาวสะคึนใต้ในมื้อนี้พี่น้อง พบกับสาวลาวคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ก็ดีมื้อนี้สาวลาวก็อยู่บ้านพี่น้องสาวลาวมีภารกิจคือเก่าพี่น้องเอ้ยมื้อนี้สาวลาวสิเอาเงินของขวัญหรือว่าน้ำใจจากแม่ย่านุริตไปมอบให้ทางเอื้อวิไลพุ่นแหละพี่น้อง ตอนนี้สาวลาวก็กำลังสิไป ไปพี่น้องพี่น้องไปเบิ่งไปชมนำกันเลยเนาะบรรยากาศยามเช้าๆพี่น้อง อากาศก็ครึ้มครึ้มทรงฝนสิตกนี่แหละ ยังบ่มีแสงแดดอยู่ครึ้มครึ้มเอาเอาพี่น้องบ่มีแสงแดดทางอากาศทางเอาเอาทรงฝนสิตก บรรยากาศยามเช้าๆพี่น้อง อากาศก็ร้อนอบอ้าวแสงแดดก็บ่ทันมีดอกค่ะร้อนอบอ้าวทรงฝนสิตกนี่แหละ ไปพี่น้องไปเบิ่งไปชมนำกันเลยเนาะตอนนี้สาวลาวก็สิไปเฮือนเอื้อวิไลสิได้อั่นเอาเงินของขวัญหรือว่าน้ำใจจากแม่ย่านุริตนั่นแหละไปให้เพิ่นพี่น้อง เพิ่นก็คือสิอยู่เฮือนอยู่ดอกเพราะว่าเพิ่นบ่ได้ไปไสเพิ่นยากหลานน้อยนะตอนนี้สาวลาวก็สาวลาวก็กำลังสิไป ตอนนี้สาวลาวก็มาก็สิฮอดเฮือนเอื้อวิไลแล้วแหละพี่น้อง กินกับเพียงน้อนะ เออ เออ เอื้อวิไลรับเลยบ่เอื้อวิไลเฮ็ดเพียงเท่านี้รับแล้ว
รู้จักรับจากรับอยู่
นะเดี๋ยวมาแค้นสโลมตกโต้นอยู่เป็นเพียงอีกเลย
แค่สโลปมันยังมาเป็นวินนี่
เออ สบายดีแน่
สบายดีไหมยา
ใส่สโลม
ภาพแห้งๆเลยเดี๋ยวนี้ใส่สโลมแล้วนี่นอนอยู่นี่
<laughs> เออหมดผู้หนึ่งแล้วผู้หนึ่งอยู่เนาะ
คนผู้หนึ่งกับผู้หนึ่งเลยแม่ย่าเอ้ย ได้ได้เลยนี่
ผู้ผู้เฒ่าก็มกอยู่แจ้ผู้บาทนี่ไปใช้บ่ได้แล้วพ่อ
ไปซักบ่ได้เดี๋ยว
พ่อนี่นี่นี่
นี่ก็นอนอยู่ใส่สโลมแล้วนี่
เออ
เป็นวิน
เป็นวิน เป็นแต่คืนนี้พุ่นนะ
เศร้าเนี่ย เยี่ยม เข่งยังวะ
เออคิวเอ้ยคิวคิว เฮ็ดเพียงพะเท้า
อยู่นี่ไปไสบ่ได้
ไปใช้บ่ได้โอ้ยเนาะ
แล้วด่าชุเฮาดีหาย
โยไม่ควรแล้วแล้วชูฉอกันแล้วก็ด่าแล้ว
ไม่แมน
เออ
เอาคุณล้อว่ะน้ำหนักชั่ว
<laughs>
อ้วนชิงอขึ้นดอก
เออ
อืมเอาล่อมาเอาล่อมาบอโอ้ยให้ด่า
แล้วบ่ให้ย่อแล้วชูเจ้าย่อบ่ได้ อืม
โอ้ยซา
มันสู้สิไปน้องกูได้
เออ
ได้
สิไปย่อได้ได้ใช่ไหมขนาดผู้ใหญ่ยังดึกบ่ขึ้นชูก็อวดชะหาวแต่เนาะเด็กน้อย
โอ้ย เราได้
กินข้าวแล้วพ่อเฒ่า
ยัง
ยัง เออ อย่าขึ้นล้อบ่มีผู้ยกมื้อนี้เออวิไลเราอั่นเป็นวิน
เขาเรียกว่าอยาก
บ่มีผู้ยกขึ้นมื้อนี้เจ้าก็อยู่กับพื้นหมดมื้อแล้วมื้อนี้
อืม
เด็กน้อยเขายกเจ้าบ่ไหวเลย
น่ะ
นี่พ่อเฒ่าวิละเราก็อยู่นี่แหละเราก็ได้บ่ได้ไปไสอยากขึ้นล้อก็ขึ้นบ่ได้มื้อนี้เออวิไลเราเป็นวินเลย
อืม
เป็นลูกแต่หลาน ด้า ป้อนข้าวน้องแล้ว แล้วเบิดแล้ว เฮ็ดกินให้พ่อเฒ่าเลยบ่ ฮะ
เอา
จักหน่อยแม่สิไปเฮือนดี
ไป
เปิดพัดลมใส่คนเดินทูห่อนมาอีกแล้วนี่
เปิดพัดลมมาให้ลาแน่
แม่เปิดบ่ เปิดเปิดเปิดไม่แม่เนี่ย
อัน
ห่อนเลยนี่
เอาอัน เอาเงินแม่ย่านุริตแล้วมาให้
เออขอบขอบใจหลายๆแม่ยาเอ้ยอยู่ดีมีแรงเด้อ
น้ำจิตน้ำใจเรา นี่ดิ น้ำใจแล้วก็ซอยเจ้าเนาะแล้วก็เห็นเจ้าแนวนี้แหละคือเห็นนั่นแหละ
อืม
นี่แล้วก็เอาเงินมาซอย นี่เงินนั่น ของขวัญจากแม่ย่านุริตหรือว่าเราอันซอยเรือเบื้องต้นอะไรนี่ดิเอามาให้เอื้อวิไลเนาะเพิ่นก็เห็นนั่นพ่อเฒ่าวิละก็บ่สะบงสบายหั้นนะแล้วก็เพิ่นก็อยากซอยเรือเดี๋ยวก็มีเงินอยู่จำนวนห้าแสนกีบ นี่เด้อแม่ย่าเด้อเงินห้าแสนกีบนี่ขน้อยก็เอามาให้เอื้อวิไลเลยเด้อนี่เด้อนี่
เออ ขอบขอบใจแม่ยาเอ้ยอยู่ดีมีแรงเด้อ
ของขวัญจากแม่ย่านุริตเด้อ อยู่ดีมีแฮงให้บุญค้ำบุญสู้
งามคำช่วยอยู่ดีมีแรงให้มันให้ยืนแม่ยาเอ้ย แม่ยาอยู่ดีมีแรง เบิ่งลูกเบิ่งหลาน ใจหลาย
เป็นวิน
ไผก็ซอยไผบ่ได้แม่ย่าเอ้ยอยู่จั่งซี้แหละนี่
เออนั่น
แล้วก็เป็นวินนี่ไผก็เบิ่งไผบ่ได้เลยมื้อนี้ฮะอยู่แจไผแจมันเลยเฮ้เป็นวินเป็นเวียน
ลุยให้น้องคอยเบา
มีแต่ลูกแต่หลาน
ลุยไปมาคุณแน่มาลุยไว้มันหมดแล้วชีวิตทาง
ให้อยู่ดีมีแฮงเด้อแม่ย่าเด้ออายุมั่นขวัญยืนเด้อให้ลูกให้หลานให้เอื้อวิไลก็ช่วยเหลือเรามาเท่าใดก็ให้แม่ย่าได้คืนไปร้อยเท่าพันเท่าเด้อ
มันหมดแล้ว
เว้าบ่ได้แม่ย่าเอ้ยแท้
ถ้าได้มันยังบนอยู่ในไปกระหุกหมาไอ้น่า
อืมสาวลาวก็ได้เอาเงินให้เอื้อวิไลเป็นที่เรียบร้อยเลยพี่น้องเงินของขวัญจากแม่ย่านุริตหรือว่าเราซอยเหลือเอื้อวิไลหั่นแหละเราก็เห็นนั่นพระเฒ่าวิลาเราก็เจ็บก็ไข้หั้นนะแบบเราก็บ่อยู่ดีเลยเราก็
เออ
มีน้ำจิตน้ำใจซอยเหลือเนาะเงินก็จำนวนห้าแสนกีบ
เออคอยนี่แหละเอาก็ไปหาชีพเจ้าลูกเอ้ยเขาจะบ่ได้ใช้
มื้อนี้สาวลาวก็เอาให้ลาวเป็นที่เรียบร้อยเลยให้แม่ย่าเฮงๆรวยๆเด้อแม่ย่าเด้ออายุมั่นขวัญยืนให้ลูกให้หลานมาสำใดก็ให้ได้คืนไปร้อยเท่าพันเท่าพู้นเด้อให้บุญค้ำบุญชูเจ้าให้ได้มายามบ้านยามซองสำหรับอ่าการเอาเงินให้เอื้อวิไลมื้อนี้ก็ได้จบลงเลยเด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้สาวลาวก็สิได้ลาพี่น้องลงเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อบ๊ายบายสบายดี
โอ้ย